โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่เนื้อผลิตภัณฑ์กันนะคะ
ตรงส่วนหัวปั๊มเขาก็จะมีล็อกมาให้ด้วยนะคะ ก็ปิดนิดนึงก่อนใช้งาน ในส่วนของเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อเจลแบบนี้เลย เป็นสีเหลืองนะคะ คล้ายๆสีของน้ำผึ้ง มีความหนืดเล็กน้อย
แล้วที่ไอชอบการใช้ cleansing gel เนี่ย เพราะว่ามันช่วยลดการเสียดสีระหว่างมือกับใบหน้าของเราได้ดีมากๆเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไอก็ใช้ Makeup Remover ในการลบเครื่องสำอางหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ cleansing gel ตัวนี้กันเนาะ
วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่นำ cleansing gel นะคะ ไปผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถูไปเรื่อยๆจนเกิดฟอง เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ทุกคนคือระหว่างล้างหน้านี่คือรับรู้ได้เลยว่าตัวเจลมันมีความอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ กับผิวของเราตัวเจลเขามีความแบบลื่นๆหน่อยนะ คือรู้สึกได้เลยว่ามันจะต้องมีความชุ่มชื้นมากๆนะคะ แล้วก็เวลาล้างไปที่ตานะคะแบบนี้ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันแสบตาเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวไอขอตัวไปล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ หลังล้างหน้านะคะจะบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าหน้าแห้งตึงเลยนะคะ ยังรู้สึกว่าหน้ามีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแสบผิวหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่าตัวเจลอะช่วยลดการเสียดสีระหว่างมือกับหน้านะคะ หลังล้างหน้าเสร็จก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแสบหน้าอะไรเลย แล้วก็รู้สึกว่าหน้าสะอาดมากๆนะคะ จับไปก็คือยังมีความนุ่มอยู่เลยนะทุกคน ได้จะลองใช้สำลีหยด cleansing นะคะ เช็ดหน้าดูนะว่ามันยังมีเครื่องสำอางตกค้างอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ สำลีสะอาดมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอสรุปสั้นๆเลยนะคะทุกคนสำหรับตัว FRESHERAL Cleansing Gel ตัวนี้นะคะ คือไอรู้สึกว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางนะคะ คือใช้ดีมากจริงๆ แล้วก็ให้ความอ่อนโยนกับผิวหน้าของเรามากๆนะคะ ทุกวันนี้คือเวลาเราอยู่ข้างนอกใช่ไหมเราเจอแต่มลพิษสารเคมีอะไรต่างๆเยอะมากแล้วนะคะ ไอแนะนำเลยว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยมันดีต่อผิวเราจริงๆสำหรับใครที่อยากจะพกออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็มีเป็นขนาดพกพาแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนคือขวดน่ารักมากๆ ก็คือเขามีตัวฝาที่เป็น safety แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เอาไว้แบบสำหรับเวลาเราไปเที่ยวเนาะมันจะได้ไม่หกไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ก็สำหรับราคานะคะ เดี๋ยวไอจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะคะ สามารถดูได้ที่ description เลย ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเพจเขาได้นะคะ แนะนำมากชอบมาก